แต่ทุกชีวิตภายในสังสารวัฏนี้ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อยังมีชีวิตอยู่ มีพระชนชีพอยู่ วิบากกรรมยังส่งผล แปลว่าไม่มีใครที่จะหนีพ้น เราเป็นคนธรรมดาทำไมจะไม่เจอไม่เจอทั้งนั้นแหละ แต่นี่เป็นเพียงเศษกรรมเล็กๆแม้เล็กก็น่าศึกษา และพึง สังวรระวังไว้ให้ดี พี่สาวป่วยปางตายก่อนวันงานกฐินหนึ่งวัน และมาหายหลังวันงานกฐินหนึ่งวัน จึงไม่อาจมาร่วมเป็นประธานถือผ้าไตรงานกฐินได้ เพราะกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน รวมกับเศษกรรมที่เคยชวนน้องสาว ให้ไปเป็นเพื่อนทำธุระอย่างอื่น ในตอนที่น้องสาวกำลังจะไปทำบุญ นี่เป็นเรื่องในอดีตนะ เป็นการขวางการทำบุญของน้องสาวโดยไม่ได้ตั้งใจ คือชวนไปเป็นเพื่อนน่ะ แต่ว่ายังว่า น้องกำลังจะไปทำบุญ ก็เลยเหมือนกับไปขวางทางบุญของน้องโดยไม่เจตนา แม้ไม่เจตนาวิบากกรรมนี้ยังตามมาส่งผลจ้ะ พอถึงเวลาตัวจะทำบุญบ้าง ให้มีเหตุมาไม่ได้ บุญจึงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย การที่พี่สาวลูกไม่ได้มาถือผ้าไตรงานกฐินปีสองห้าสี่เจ็ด ก็จะทำให้บุญหย่อนลงมาบ้าง เพราะบุญจะเกิดสามระยะคือก่อนทำกำลังทำตัวไม่ได้มาแต่ส่งใจมามันจะหย่อนตรงเนี้ย ภายหลังทำไปแล้วก็ตามระลึกนึกถึงปลื้ม บุญก็จะเกิดขึ้น พี่สาวขาดบุญช่วงกำลังทำนะเพราะไม่ได้มาแต่ส่งใจมาเท่านั้น ทำไปได้ ขาดช่วงตรงนี้ไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็สามารถทดแทนได้โดยการระลึกนึกถึงบุญที่ทำไปแล้วในภายหลังจ้ะ นึกบ่อยๆทีๆว่าเรามีความพึงพอใจต่อการทอดกฐินคราวนี้เพราะกฐินนี่จะไปทำนู่นทำนี่เป็นการสืบทอดยุทธศาสนาช่วยทำให้ พระท่าน ได้ทำตามพระวินัยได้ครบถ้วนบริบูรณ์อะไรต่างๆได้กรานกฐินอย่างนั้น นึกไปเรื่อยๆเลยเพื่อจะทดแทนกันได้ ผู้ที่ไปเดินแทนประธานกฐินโดยไม่ได้ทำเองนั้น ผู้ที่ไปเดินแทนประธานกฐินโดยไม่ได้ทำเองนั้น สมมติเขาจัดตรงนี้ มีโบ เอาไว้ แต่ตัวไม่ได้ทำ แต่ตัวอยากไปเดินที่ต่างนั้นที่ต่างไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะแล้วไม่เกี่ยวกับใคร ไปเดินได้ บุญน่าจะหย่อน คือได้แค่อนุโมทนาบุญ ได้บุญนิดนิด แต่ถ้าหากเราทำเองได้บุญเน็ตเน็ต นี่จ้ะนี่จ้ะ ถ้าคนทำบุญด้วย และเดินด้วยก็จะได้บุญเต็มที่ แต่ในกรณี ทำทั้งทีม มาทั้งทีม แต่ส่งตัวแทนขึ้นไปเข้ากระบวนเพราะเข้าไปกระบวนทั้งทีมมันไม่ไหว มันยาวหลายกิโล ก็จะได้รับบุญเช่นเดียวกันทั้งทีมตามกำลังบุญที่ตัวทำใช่ คือได้บุญตามกำลังบุญคือทั้งทีมบางคนทำห้าบาท บางคนทำสิบบาทจะให้ไปได้เท่ากันมันเป็นไปไม่ได้ กินข้าวคำกับคนสองคำเงี้ย มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ได้บุญ เช่นเดียวกันแต่ไม่เท่ากัน เหมือนที่เขามักจะพูดว่า ทุกศาสนานะสอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน ครูไม่อยากขอ เปลี่ยนสักนิดขอปรับสักนิดหนึ่ง น่าจะใช้คำว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีเช่นเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกัน ไอ้ที่ไม่เหมือนกันเพราะทำไม่เหมือนกัน ทำไม่เหมือนกันแล้วจะให้มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันยาก ยากจ้ะ ก็ ในพระพุทธศาสนาเนี่ย มีคำสอนที่เต็มไปด้วยมรรคแปดคือวิธีข้อปฏิบัติต้องปฏิบัติด้วยตัวเองกายวาจาใจถึงจะบริสุทธิ์ แต่ว่าถ้าแบบเทวนิยม นับถือเทพเจ้าอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ที่สมมติชื่อนู้นชื่อนี้ เหมือนชายหนุ่มฝันถึงหญิงสาวที่ไม่มีตัวตนจริง อะไรอย่างนั้นเนี่ย มันก็อย่างหนึ่งนะจ๊ะ ถ้า อ่าอ่าที่นับถือแบบเทวนิยมเนี่ย เทพเจ้าเชื่อว่าเทพเจ้าจะช่วย ทำให้ตัวบริสุทธิ์ได้ โดยตัวไม่ต้องทำเอง แม้ทำความชั่วอะไรมาก็ตามเถอะ ขอให้มีความเชื่อ เลื่อมใสในเทพเจ้าองค์นั้นชื่ออะไรก็แล้วแต่ จะตั้งเอา ตัวก็ทำความชั่วไป ถึงเวลาก็มาระบายสักทีหนึ่งลำพึง เหมือนพระปลงอาบัติอะไรอย่างนั้น แล้วก็กลับไปทำใหม่แล้วก็มาอีกไปทำมาแล้วก็มาเทมาทำแล้วไปเททำแล้วก็เทอย่างเงี้ย โดยคาดหวังว่าคือเชื่อมั่นว่า จะช่วยให้บริสุทธิ์ได้ แล้วก็ไปดี แต่ในทางพุทธศาสนานั้นต้องทำความบริสุทธิ์ด้วยตัวของตัวเอง เพราะในตัวของมนุษย์แต่ละคนทุกคนในโลกมีความโลภความโกรธความหลงเหมือนกันหมด ใครจะมาถ่ายเทความโลภความโกรธความหลงให้เนี่ยแทนเนี่ยไม่ได้ อีกคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งกินยาแทนไม่ได้ ต้องกินเอง นี่มันเริ่มเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ จะฉีดยาแทนให้กันก็ไม่ได้ ต้องชำระความโลภความโกรธความหลงด้วยตัวของตัวเองนั่นแหละจึงจะบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นความดีให้เป็นคนดีเช่นเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นขอปรับคำนี้สักนิดหนึ่งนะไม่เหมือนหรอกแล้วเดี๋ยวโมเมแล้วรุ่นลูกรุ่นหลาน มันก็ไม่เข้าใจแล้วนะ มันก็จะนึกว่าเหมือนเหมือนกัน เราควรจะอย่างนี้มากกว่าคือเราลืมไปเลยว่าเรามีศาสนา สมมติมนุษย์ในโลกไม่มีศาสนานะที่ต่าง เพราะคิดว่าพอเราไปเกิดในตระกูลไหนที่นับถือศาสนาอะไรเนี่ย มันจะถูกไอ้ตรงนี้เป็นกำแพงขวางกั้น ไม่ให้เราไปศึกษาความรู้สากลที่ทุกคนศึกษาได้ เพราะเราคิดว่าเราเป็นนี้เราศึกษานั้นไม่ได้ จริงๆในชั่วโมงเรียนเนี่ยชั่วโมงนี้เรียนภาษาอังกฤษชั่วโมงนี้เรียนภาษาไทยชั่วโมงนี้เรียนคณิตศาสตร์เอ๊ยยังเปลี่ยนได้แต่ถ้าเรื่องความเชื่อไม่ได้แปลก นี่ถ้าหากว่าเราลืมไปเรามีเรามีความเชื่อใดนะไม่ได้นับถือศาสนาใดๆนะ แล้วมีหนังสือหลายๆเล่ม เอามาให้เราเลือก อ่านศึกษาเนี่ย ครูไม่ใหญ่เชื่อว่า ทุกคนจะต้องหันมานับถือศาสนาที่มีเหตุมีผล ว่า ผลอย่างนี้มาจากเหตุอย่างนี้ประกอบเหตุอย่างนี้จะไปเป็นผลอย่างนั้น ศาสนาที่มีเหตุมีผลเนี่ยจะได้รับความ เชื่อถือเนี่ยไป ทั้งหมดเลยทั่วโลกเลย เพราะทุกคนเป็นคนมีเหตุผลและชอบมีเหตุผลไม่ชอบโมเมไม่ชอบตะแบงเอาไม่เชื่อไปดูเหอะ ชอบคนโมเมไหม ชอบคนตะแบงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยชอบคนมีเหตุผลไหม นั่นแหละจ้ะคำสอนใดที่มีเหตุมีผลนี่แหละ จะเป็นคำสอนที่มนุษย์ทุกคนในโลก นับถือเพราะได้เราทดลองดูไหมล่ะเอาสักปีหนึ่งเนี่ย ว่าเราลืมไปเรามีศาสนา ทุกคนไม่มีเป็นกลางๆเป็นกลางๆแล้วมาเรียนความรู้สากล เรามาดูที่ความรู้สากลของใคร ที่ควรแก่ การศึกษาและน้อมนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ อันนี้เลยจ้ะ เอาถึงไหนลืมไปเลย พี่สาวเป็นโรคปวดเข่าปวดหลังเป็นพักๆบางครั้งก็ปวดทั้งวัน เพราะกรรมที่เคยใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปในอดีตที่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรมมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องบริหารขันธ์ ออกกำลังกายปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ทำสมาธิภาวนาให้ใจผ่องใส แล้วอุทิศบุญกุศลไปให้สัตว์ที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาไว้จ้ะ โอกาสหายก็คงจะไม่ง่ายนักเพราะอายุมากแล้ว แต่ถ้าพอจะทุเลา ให้มีโอกาสได้สร้างบารมีแล้วก็ได้เต็มที่แล้วก็คงจะได้ พระของขวัญที่พี่สาวห่อไว้ได้หายไปหลังงานกฐินปีสองห้าสี่หกนั้น ท่านยังอยู่ในบ้านจ้ะยังไม่ได้หายไปไหน ให้ทำใจให้ใสๆนะจ๊ะ ผูกสมัครรักใคร่ในท่านให้มากๆจนกระทั่งหลับตาลืมตาเห็นของขวัญชัดใสแจ่มอยู่ในกลางกาย แล้วอธิษฐานจิตบ่อยๆเดี๋ยวก็จะหาเจอจ้า อยู่ในบ้านจ้า ลองหาในตัวให้เจอเดี๋ยวนอกตัวก็เจอจ้า สามีพี่สาวเส้นเลือดในสมองตีบและแตก เป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายเพราะ กรรมในอดีตเคยทุบหัวสัตว์เพื่อฆ่าทำอาหาร เช่นทุบหัวหมูทุบหัววัว แต่ชาติเกิดในสังคมเกษตรกรรมมาส่งผลจ้ะ คงจะพอทุเลาได้บ้างจ้ะนี่แม้จะไปเกิดในสังคมเกษตรกรรมชีวิตต้องดิ้นรน หาผักหาปลาหาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นดิ้นรนนี่แหละ มันจึงลำบาก ได้สร้างวิบากกรรมเอาไว้ ให้อดทนเอาไว้จ้าเพราะเป็นวิบากกรรมเก่า กับต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาเอาไว้ให้มากๆแล้วที่บุญกุศลไม่ให้สัตว์ที่เราไปเบียดเบียนเขาเอาไว้บ่อยๆจ้า ลูกและพี่สาวเคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาจ้ะ โดย มักจะทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ทำไปเรื่อยๆลูกและพี่สาวได้ทำบุญอุทิศไปให้แม่เตี่ยและน้องชายเสมอๆนั้น ทุกท่านก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ที่ท่านหนึ่งอยู่ที่ อยู่ที่ไหนอะ ดาวดึงส์ และเตี่ยอยู่ภุมมะน้องชายอยู่ยมโลก ทุกท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว ก็ทำให้ทุกท่านมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกด้านแต่ก็ยังอยู่ที่เดิมจ้ะ ยังอยู่ที่เดิมถ้าดาวดึงก็มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นแต่ภุมมะก็มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นยมโลกก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ถ้าทำบุญใหญ่ มีกำลังบุญมาก และตัวผู้อุทิศได้เข้าถึงพระธรรมกาย ฟังฟังให้ดีนะจ๊ะ ถ้าทำบุญใหญ่ที่มีกำลังบุญมากๆเช่นบุญกฐิน บุญสร้าง มหารัตนวิหารคด เสาแก้วพันปีอะไรเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ย เป็นต้นเราก็ต้องทำด้วยใจนี่ไม่ใช่ซื้อบุญนะทำบุญนี่เราจะนึกถึงว่า เราทำเพราะอะไร และบุญนี้จะส่งผลอย่างไร มีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยและมหาทานบารมี แล้วตัวผู้อุทิศได้เข้าถึงพระธรรมกาย ก็จะทำให้มีกำลังพอเพียง ที่จะทำที่จะส่งบุญใหญ่นั้น ไปให้ผู้รับ และผู้รับบุญ ที่อุทิศไปให้แล้วก็จะได้เลื่อนชั้นได้ แม้จะต้องเข้าถึงพระธรรมกายเป็นหลักจะได้มีกำลังส่งบุญ แล้วก็ต้องทำบุญใหญ่ พอที่จะดึงดูดให้ ไปสู่ภพภูมิที่ สูงขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีในทุกบุญให้เต็มกำลังแล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า